เทศกาลตรุษจีนนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหว้ที่ไหนมาไหว้ศาลเจ้าพ่อสมบุญตลาดยิ่งเจริญได้นะคะ มูออนไลน์byดวงDจะพาไปชมบรรยากาศภายในศาลกันนะคะ ด้านหน้าของศาลเนี่ยจะมีกระถางธูปนะคะ ให้มาจุดธูปไหว้บูชากัน แล้วก็สามารถที่จะเอาเลขมาจุดก็ได้นะคะ พอเดินเข้ามาในศาลนะคะ สิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คือเจ้าพ่อสมบุญและเจ้าแม่ทับทิมค่ะ แล้วภายในนะคะ นอกจากเจ้าพ่อสมบุญและเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็ยังจะมีองค์เทพองค์อื่นให้ได้กราบไหว้บูชากันด้วยค่ะ ศาลเจ้าพ่อสมบุญตลาดยิ่งเจริญ ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีของชาวตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่มานานกว่า หกสิบหก ปีแล้ว ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ค้าและชาวตลาดยิ่งเจริญรวมถึงคนทั่วไปอย่างมากเลยค่ะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมาไหว้นะคะ ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ขายของตลาดยิ่งเจริญนี่แหละค่ะ เขาจะมาขอพรให้ค้าขายร่ำรวยมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในชีวิต เสาด้านหน้านะคะ เป็นเสาตามความเชื่อของชาวจีน จะมีเสามังกรและเสาบูชาฟ้าดินไว้กราบไหว้บูชาเทวดา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินค่ะ และด้านข้างของศาลนะคะ ก็ยังมีเจ้าแม่ไทรทองเป็นศาลไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภกันได้เหมือนกัน อย่าลืมแวะมาทักทายน้องเหมียวประจำศาลเจ้าพ่อสมบุญกันด้วยนะ และนี่คือบรรยากาศหน้าศาลเจ้านะคะ เปิดไฟสว่างไสวมากราบไหว้บูชากันได้ค่ะ คลิปหน้ามูออนไลน์byดวงDจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยในตรุษจีนปีนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ